สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะมากู้ปูกันนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 6 ครับ เดี๋ยวเรามากู้ปูกัน ว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัว ได้ปลาสักกี่ตัวกัน เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวเราไปเอาเรือกันครับ แต่ก่อนจะพาไปถึงเรือก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวเราพาไปที่เรือกันนะครับ ถึงเรือแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือกัน เปิดอยู่แล้วครับ น้ำออกดีครับ เดินทางไปกู้ปูครับ มาถึงอวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่า จะได้ปูสักกี่โลได้ปลาสักกี่ตัวกันครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับมาเป็นแถวครับ ทั้งปูทั้งปลา ดอกหมากครับดอกหมาก มาแล้วครับ มาแล้วครับ สู่บ้านยักษ์ มาแล้วครับบ้ายักษ์ มาแล้วครับบ้ายักษ์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ หิน มาแล้ว ปลามาแล้วปลา วัวขาว ปลาอะไรไม่รู้ ตัวยาวๆ อุ้ย โฉมครับโฉม โฉมงามครับ โฉมงามครับโฉมงาม ปลากระเบน มีไซส์ใหญ่ โอ้ปลา โอ้ปลา <coughs> หมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ นี่ครับปู ได้วันนี้ครับ เดี๋ยว เข้าบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับฝนจะมาแล้วด้วย เดี๋ยวรีบเข้าบ้านก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ คลิปหน้าจะพาไปกู้ปูที่ไหน กดติดตามไปด้วยนะครับ อันนี้ หูช้าง กับโฉมงามครับ ไม่ใช่โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะครับ ปลาโฉมงามครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ฝนจะมาแล้วด้วย ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ บาย